ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดรีโมท
Subscribe
อ๋อและกดกระดุม
กระดิ่ง
เฮ้ยพูดเองได้ทำไมไม่พูดแต่แรก
เราจะทำสง่ามาทำไมถ้าจะเล่นมุกอย่างนี้
นี่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ใครที่ชอบดูแลหุ่นตัวเอง เห็นใบเตยอาสยามไหมคุณชมพู่ไปดูมา
อืม
เฮ้ยเขาเพิ่งคลอดลูกแล้วทำไมหุ่นเป๊ะปังเร็วมากใส่ชุดรัดรูปใส่ชุดว่ายน้ำนะ หลายคนอยากทราบเคล็ดลับ วันนี้มีเคล็ดลับมาบอกแต่ว่าคุณใบเตยไม่ได้มานะ มีคนสนิทคุณใบเตยมาบอกเคล็ดลับแทนนะคะ คนนี้ก็มีลูกมีเต้าแล้วเหมือนกัน แต่ว่าดูแลตัวเองได้ดีมากๆ แล้ววันนี้จะมาบอกสิ่งดีๆกับคุณผู้ชมด้วยนะคะ ต้อนรับเลย คุณปุณณภาเตชะโรจน์กุลหรือว่าคุณอ้อม CEO บริษัท Slim Wellness เอเชียจำกัดสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
น้องสวัส
่ะ
สวัสดีค่
ดี
คนสนิทใบเต
ะ
ใช่
ย
เอาจริงๆใบเตยน้องสาวผมเนี่ย
ค่ะ
ผมเห็นเขาแบบหุ่นดีไปตลอด แล้วก็มีนิดเดียวตอนที่ท้อง แล้วพอคลอดปั๊บปึ้ง
ใช่
ปึ้งเลยใช่ไหมคะ
กลับมาดีเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นตัวนี้ละค่ะ เป็นครีมตัวเด็ดในตำนานของเราค่ะ คุณเพคีเอ้ยคุณ
ค่ะ
พีเค
เป็นมุกค่ะ คุณพีเคนะคะ อัน
เออ
ค่ะ
นี้ค่ะ ต้องบอกว่าทางเราเนี่ยมีลูกค้าได้เอาไปใช้แล้วเห็นผลจริง และบอกต่อกันมากกว่าหลายร้อยเคสนะคะเราการันตีผลได้จากการที่ลูกค้ากลับมาซื้อเราซ้ำเยอะมากนะคะสำหรับ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เราต้องบอกว่าจริงๆไม่ใช่คุณแม่ใบเตยนะคะ ผู้หญิงทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าปัญหาที่มาไม่ใช่แค่เรื่องของสัดส่วน แต่มีเซลลูไลท์การไม่ firm กระชับ อันนี้สามารถที่จะเข้าไปช่วยในการดูแลทั้งรูปร่างคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ได้อย่างตรงจุด แล้วก็ยิ่งช่วงนี้หลาย ๆ ท่านเนี่ยกักตัวอยู่ที่บ้านแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยค่ะ
ใช่
เพราะว่า
นี่ชมพู่กำลังจะคลอดลูกคนที่สองด้วยเนี่ยอย่างนี้คุณเป็นเคสให้ดีนะชมพู่
คุณชมพู่ใช้ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยด้วยค่ะเพราะว่าช่วยป้องกันการแตกลายค่ะ
เหรอคะ
แล้วก็
เดี๋ยวนะตัวนี้ชื่ออะไรครับคุณน้อม
Extra Cellulite Cream by Slim Concept ค่ะ
อ่ะโอเคมันดียังไงอ่ะ
อืม
มันดีค่ะ คุณ PK เพราะว่าตัวนี้เป็นครีมในตำนานที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าจริง ๆ แล้วอ้อมเนี่ยทำสถาบัน Slim Concept เราก็ได้ให้บริการลูกค้าด้วยสูตรลับตัวนี้ค่ะ
อืม
ที่สถาบันของเราสำหรับเฉพาะลูกค้าที่มาเปิดคอร์ส
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนื่องจากว่ากระแสลูกค้าล้นหลามมากที่กลับมาซื้อเยอะมาก เราก็เลยทำครีมตัวนี้เป็น Limited Edition ในช่วงที่เราเนี่ยปิดโควิดนี้ขึ้นมา เราก็ต้องบอกว่าทำเป็นสูตรเฉพาะที่เข้มข้นมากถึง
อืม
5 เท่ากว่าครีมในท้องตลาด แล้วก็เป็นสิ่งที่การันตีได้แน่นอนว่าลูกค้าของเราเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็ชอบประทับใจในครีมตัวนี้มาก
อ๋อ
สามารถใช้เองที่บ้านได้ง่ายมากเลยค่ะ
ถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
Slim Concept นี่คือเปิดมาสำห เร็จมา 13 ปีใช่ไหมผมจำชื่อนี้ได้เลย
13 ปีใช่ค่ะ จริงๆไม่ใช่แค่คุณใบเตยค่ะ ตอนนี้เรามีแฟรนไชส์ซีแล้วก็ผู้ร่วมลงทุนของเราค่ะ คุณเจมส์มาค่ะ เป็น brand ambassador แล้วก็แฟรนไชส์ซีสาขาเซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อ อ๋อเหรอเจมมาด้วยเหรอ
ค่ะ เจมส์มาด้วยค่ะ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าสูตรพิเศษของตัว
ค่ะ
Extra Cellulite Cream นี้ค่ะ เราใส่สารสกัดมากถึง 5 ชนิดด้วยกันที่เรียกว่าเข้มข้นเลยคาเฟอีนพริก
ค่ะ
อืม
ไทยดำค่ะ สาหร่ายน้ำตาล สาหร่ายสารสกัดจากเห็ดหอม แล้วก็สารสกัดจากขิงค่ะ
5ตัวหลักๆเลยนะคะจริงๆต้องบอกอย่างนี้ได้ข้อมูลมานะเขาดังอยู่ในสถาบันอยู่แล้วปกติเนี่ยไม่เอาออกมาขายอย่างนี้ข้างนอกนะแต่ได้ทำสูตรแบบนี้พิเศษคนที่อยากได้ความกระชับ
ไม่เอาออกมาใช่ค่ะ ค่ะ
ได้
อยากลดเซลลูไลท์
ผิวเปลือกส้ม
ใช่ค่ะ
ตรงจุดมาผู้ชายใช้ได้ไหมคะ
แล้วก็อยาก firm กระชับ คุณพีเคช่วงนี้อ้วนอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับฟิตมาก
<laughs> เสื้อฟิตมาก
เสื้อฟิตมาก อันนี้บอกเลยค่ะว่าใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยกลับมาเปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วก็ firm กระชับอย่างคุณแม่ใบล่าสุดเนี่ย
อืม
ใส่ high cut
ใช
เห็นแล้ว
ยกสูงไป่ติดตามดูใน IG ได้เลยค่ะ บอกว่ารูปร่างคุณแม่ใบของเราเนี่ยเสียมาก แล้วก็เซลลูไลท์หายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
เมื่อกี้ที่บอกว่ามีส่วนผสมอยู่5อย่างด้วยกันใช่ไหมแล้วถ้าผสมมากลิ่นมันไม่แปลกๆแล้วกลิ่นตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ กลิ่นของตัวนี้ของเราออกแบบมาเป็นกลิ่นจากธรรมชาติแล้วก็สารสกัดทุกตัวเป็นออร์แกนิก
อืม
แล้วก็ 99.99% เนี่ยไม่แพ้ค่ะ แล้วก็
อืม
ค่ะ
ที่สำคัญเลยก็คือเราสามารถใช้ได้บ่อย ใช้ได้ทุกวัน แล้วก็เป็นเนื้อครีมที่ใช้นิดเดียว แล้วเห็นผลทันที ใช้เป็นประจำเช้าเย็น
เอาละเอาละอยากรู้ละ
ใช้ยังไงคะ
ใช้ง่ายมากค่ะ
ยังไงคะ
อันนี้ค่ะ
เอาละ
สนใจมากอ่ะ
นู้นดีกว่า
คุณชมพู่
ตัวนี้ ค่ะ
สามารถ ใช้เนื้อครีมนี้นะคะ ทาบริเวณต้นแขนต้นขาหน้าท้องสะโพก บริเวณที่ลองสัมผัสกลิ่นดูได้นะคะ แล้วก็เนื้อครีมตัวนี้เราแค่นวดวนเบาๆ
ขอหน่อยได้ไหมคะ
ที่บริเวณที่เราต้องการที่จะลดค่ะ แล้วก็ ในความพิเศษนั้นค่ะ เรายังมี
อะไรคะน่ะ
อุ้ยอะไรอะ
Slim Concept Massager ค่ะ มาเป็นอันนี้ไม่ได้ขายแต่เอามาแถม
อ๋อเหรอ
อุ้ยปกติต้องไปสถาบันนะ
สำหรับ ใช่ค่ะตัวนี้เราสำหรับวันนี้เลยค่ะ
ถึงจะได้มีเครื่องอย่างเงี้ย
แฟนๆรายการคุยแซ่บโชว์
เดี๋ยวนะแล้วสำหรับตัวนี้ก็คือเราทาครีมลงไปสมมุติว่าที่ต้นขาหรือว่าก้นใช่ไหม
ต้นขาอะ
ค่ะ
แล้วก็ทาไปปุ๊บเราก็ใช้เจ้าตัวนี้คลึงเข้าไปเหรอ
ใช้เครื่องคือแต่สมมติว่าไม่วันนี้ของเราเนี่ยพูดถึงการไม่มีเครื่องก่อน
อ่า
ถ้าไม่มีเครื่องคุณพีเคใช้ทาบริเวณที่ต้องการลดทาได้ง่ายนวดแล้วก็ซึมเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราออกไปใช้ activity ปกติครีมจะเข้าไปทำงานควบคู่กับการเคลื่อนไหวหรือขยับร่างกายของเราอันนี้ก็จะ
อืม
อ๋อ
ช่วยเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องของสัดส่วนเกินนะคะแล้วก็
อืม
แต่วันนี้ค่ะเราเนี่ยมีโปรโมชั่นสุดพิเศษ
อุ้ยอยากได้
อยากได้
ใจเย็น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 
อยากได้
อ่ะ
สาวๆทั้งประเทศก็กรี๊ดนะแป๊บหนึ่งฟังก่อน
จริง
จริงๆวันนี้ค่ะ1กระปุกคุณพีเคคุณชมพู่เราขายอยู่ในร้านนะคะในร้าน
ค่ะ
2,990 แต่วันนี้ราคาพิเศษสำหรับคุยแซ่บโชว์ค่ะ 1 กระปุกเพียง 990 บาท
เฮ้ยลดไป 2,000
ไม่ใช่ลดเท่านั้นนะคะ เรายังมีแพ็คสุดคุ้มที่เราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ามินิแพ็กเกจสำหรับดูแลตัวเองทุกวัน
ครับ
ค่ะ
ซื้อ 3 กระปุกวันนี้นะคะ เราแถมให้อีก 1 กระปุกฟรีค่ะ เป็นเซตเลย
ค่ะ
แต่เมื่อกี้นี้ชุดสุดคุ้มของเราค่ะ burn กันไปเลย 5 เท่าเลยค่ะ มีเครื่อง Slim Concept Massager แถมไปด้วยซื้อเซตนี้ค่ะ
โอ้มีเครื่องมีครีม
Extra Cellulite เรา 5 กระปุกนะคะ
อ๋อ
เราก็จะมีแถมเครื่อง Slim Concept Massager นี้ให้ไปที่บ้านเลย
แล้วมี
ค่ะ
ค่ะ
คูปองอีกแล้วในนั้นน่ะ <laughs>
อันนี้เป็นตัวที่ไปตรวจสุขภาพกับทางเราค่ะที่ทาง Slim
ทาง Slim Concept ใช่ไหม
โอ
Concept ของเรามีให้บริการอยู่ทั่ว
้
ยกขึ้นให้ทางบ้านดูนิดนึง
ประเทศ
โชว์ให้
เอาผมเล่าให้
น่
คุณทางบ้านได้ไหมคะ
ฟังเลยครับชุดทดลองใช้นะปกติกระปุกนึงเนี่ยมัน
า
2,990 บาทใช่ไหมแต่วันนี้คุณอ้อมมาเขาจัดให้เลยคือลดเหลือ
ค่ะ
990 บาทถ้าคุณซื้อ3กระปุกเนี่ยราคา 2,970 เนี่ยคุณอ้อมแถมฟรี1กระปุก
2,970
ค่ะ
เอาเป็นง่ายๆก็คือตอนนี้4กระปุกในราคาเพียงแค่
ใช่ค่ะ
2970 หรือจะเอาเซตนี้เป็นชุดสุดคุ้มค่าตัวช่วย burn 5 เท่านะฮะปกติที่บอกกระปุกนึงเนี่ยมัน 2,990 บาทแต่วันนี้คุณอ้อมจัดให้ลดเหลือ 990 บาทซื้อ5กระปุกรวมในราคา
4,950 บาท
4,950 คุณได้เครื่องนวดนี้เข้าไปด้วยจ้า
คุ้มมากคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าราคานี้คุณผู้หญิงรู้ดีนะว่าคุ้มจริงๆ
เฉพาะ
เดี๋ยวนั้นแล้วมันต้องใช้บ่อยขนาดไหนอะ
อันนี้ใช้นะคะ แนะนำให้ใช้ทุกวันค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเรายิ่งมีเครื่องตัวนี้ค่ะ คุณ BK คะเราใช้ควบคู่กับเครื่องนะคะ จะทำให้เกิดความรู้สึก firm กระชับตั้งแต่ครั้งแรกที่เรารู้สึกถึงการใช้เลย
แล้วผู้หญิงเขาควรจะใช้ตื่นเช้ามาใช้หรือว่าก่อนนอนหลังอาบน้ำหรือยังไงครับ
จริงๆแนะนำเวลาที่สะดวกเช้าเย็นได้เลย
ค่ะ
หรือว่าตอนกลางวันว่างๆอยู่บ้านทำเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ
ตอนนี้เตรียมโทรแล้วค่ะชมพู่จะเอาด้วยขอช่องทางการซื้อได้ไหมคะ
นี่เลยค่ะ โทรเลยนะคะที่ 021148246 นะคะ หรือ inbox ที่ Facebook Slim Concept Thailand ค่ะ หรือที่ Line มี at นะคะ Slim Concept หรือง่ายที่สุดสแกน QR Code ด้านหน้านี้เลยค่ะ แล้วก็
อืม
เรามีเจ้าหน้าที่รอรับอยู่ประมาณ 50 กว่าคู่สายเลยตอนนี้ค่ะ
ว้าว
แล้ววันนี้ให้กี่สิทธิ์น่ะ
จริงๆเราบอกว่าเซตนี้เป็นเซตที่หวงแหนเราให้แค่ 100 สิทธิ์สำหรับรายการคุยแซ่บโชว์
เดี๋ยวนะ 100 สิทธิ์ไม่ได้มันเนาะ
อุ้ย ไม่พอแน่นอนขอแทนคุณผู้ชมเลยค่ะเพราะ100 สิทธิ์ยังไงก็ไม่พอ
ไม่เป็นไรงั้นเพิ่มให้เป็น 200 สิทธิ์เลยสำหรับวัน
อ่ะ
อ่ะโอเค
นี้ค่ะ
รีบโทรมาทีมงานขอเบอร์ขึ้นอีกทีหน้าจอนะครับผม
021148246 นะคะ หรือว่า Line @slimconcept ค่ะ คุณ PK คุณชมพู่ค่ะ เครื่องนี้จริงๆแล้วมูลค่ากว่า 2,990 บาทแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้แถมฟรีไปเลยค่ะ จ่ายเพียง 4,950 บาท
เดี๋ยวขอถามคุณอ้อมนิดนึงนะ
ค่ะ
021148246 ไม่ใช่
46
64 นะ
46
อ๋อ 46 นะคุณผู้ชม
ทีมนะขอเป็น 46 นะครับ 021148246 หรือว่า
ใช่ค่ะ
inbox Facebook ที่ Slim Concept Thailand Line at Slim Concept หรือสแกน
Thailand
QR Code
ค่ะ
หน้าจอก็ได้นะครับผม
ค่ะก็อันนี้ต้องบอกว่าเราอยากจะให้คุณชมพู่เนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสทั้งเนื้อครีมและก็สัมผัสทั้งวิธีการใช้ที่มันง่ายมากเลยค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวเอาไปให้โยด้วยอันหนึ่ง
พี่คุณผู้หญิงก็ชอบแล้วต้องบอกเลยว่าเวลาใครเข้าสถาบันนะคอร์สเวลาเขาลงกันทีอ่ะ
รู
มันหลักห้มื่นหลักแสนนะแต่อันเนี้ย
รู้
ค่ะ
รู้
ได้ราคาเนี้ยคือคุ้มมากรีบโทรนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอสัมผัสได้ไหมคะ
ขอ คุณ
เอาย้ำอีกทีนะครับ 021148246 หรือว่า Facebook Inbox ได้ที่ Slim Concept Thailand ฮะหรือ Line at Slim Concept ชมพู่อย่าลืมจ่ายตังค์ไปด้วย
จ้าจ้า
สแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับผม
นี่ค่ะใช้แบบนี้นะคะ
มี 2 เซตด้วยกันมีทดลองใช้หรือบอกว่าจะ burn แบบ 5 เท่าก็ได้ วันนี้คุณอ้อมจัดให้คุณอ้อมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณอ้อม
คุณอ้อมไปเอามาคืนด้วยนะเนี่ยอย่าเดี๋ยวแฮกกลับบ้าน
ะ
ถ้ามีเครื่องมันช่วยได้อีกไงพี่
จริงเอาอย่างนี้
คงถึงเวลาที่ฟ้าขีดไว้ให้อายกับเขา
ถึงเวลา
สู่ขวัญเคียงเงาเป็นคู่บ่าวสาวผูกแขนป้อนไข่ คงถึงเวลาที่ฟ้าเพิ่นเขี
ถึงเวลาที่ฟ้าเพิ่นเขี
ยน
ยน
ให้น้องเฮ็ดใจ ส่งทางอา
โอ้โอ้ โอ
ยทั้งน้ำตา
้
ด้วยความยินดี
ส่งทางอา
ส่งทางอาย
ย
ทั้งน้ำตา
ทั้งน้ำตา โอ้ ย
ด้วยความยินดี
อย่าลืมกด Subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อจ้า
จ้า